ตามประวัติศาสตร์ของคนไทย ช้างเป็นสัตว์ที่สูงค่า เพราะเป็นพาหนะของกษัตริย์มาแต่โบราณ แต่น่าเสียดาย คนสมัยนี้มองข้ามจุดนี้ไป
ทำไมล่ะครับพ่อ
เพราะคนส่วนใหญ่ คิดว่าช้างเนี่ย ไม่มีประโยชน์แล้วไงล่ะลูก สมัยนี้เนี่ย รถยนต์เกลื่อนถนน ช้างไม่มีที่อยู่ เผลอๆต่อไป ช้างอาจไม่มีแม้ป่าที่จะอยู่ เพราะพวกลักลอบตัดไม้ ต้น จำไว้นะลูก ถ้าพ่อเป็นอะไรไป ลูกต้องสานต่องานของพ่อ รวมถึงอนุรักษ์ช้างไทย ให้อยู่คู่คนไทยต่อไป อย่าให้มันสูญพันธุ์นะลูก
ได้ครับพ่อ
ครับ